สวัสดีค่ะ ชาววันเสาร์มาเช็คดวงกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะ คลิปนี้นะคะ อาจารย์จะพยากรณ์ว่าภายใน สาม เดือนนี้ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับท่าน สาม เดือนก็คือนับตั้งแต่วันที่ท่านเปิดเจอคลิปของอาจารย์ไปนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากเตือนอะไรบ้างนะคะ พลังงานใบแรกค่ะ ได้หกไม้เท้าค่ะหกไม้เท้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะยินดีกับท่านนะคะ เปิดโชคเปิดลาภได้งานได้การได้ความเจริญรุ่งเรือง ทุกคนแสดงความยินดีกับท่านนะคะ เป็นท่านที่จะเจริญรุ่งเรืองเป็นช่วงที่เจริญรุ่งเรืองทางด้านหน้าที่การงานนะคะ ได้เป็นใหญ่เป็นโตไปสอบทำงานได้แน่นอนสอบรับราชการได้นะคะไพ่ใบนี้อยากทำงานอะไรจะได้ ตกงานหางานหลายเดือนแล้วไม่ได้ เดือนนี้แหละภายในสามเดือนนี้แหละจะได้ค่ะ เป็นโชคดีข่าวดีทางด้านการทำงานและการเรียนนะคะ พลังงานใบต่อไปค่ะขึ้น Justice ค่ะ Justice นี้นะคะท่านไหนที่ไปสอบรับราชการจะได้รับราชการนะคะไพ่บอกว่าเป็นหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ นอกจากนี้นะคะ Justice ยังจะเตือนว่าก่อนทำอะไรให้คิดให้พิจารณาดีๆ ระวังทางด้านเอกสารสัญญา ระวังทางด้านคดีความทางด้านกฎหมายนะคะ เพราะว่า Justice นี้เป็นไพ่ของผู้พิพากษาที่ยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะทำอะไรให้ระมัดระวังดีๆนะคะ อาจมีโอกาสผิดพลาดได้ อาจเกิดเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีความได้ค่ะ พลังงานใบต่อไป ขึ้น The Sun ค่ะ The Sun นะคะ ท่านจะมีความสุขความเจริญทางด้านการงานด้านชีวิตนะคะท่านไหนโสดก็จะมีคนเข้ามา แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า หรือไม่ก็นิสัยแบบเด็กๆเข้ามาในชีวิตของท่านนะคะ และท่านไหนนะคะ ท่านไหนที่ลงทุนธุรกิจจะประสบผลสำเร็จในช่วงนี้นะคะ อยากเดินทางไปไหนก็จะได้นะคะ มีความสุขสมบูรณ์ค่ะไพ่ใบนี้ พลังงานใบต่อไปค่ะ ขึ้นเจ็ดถ้วยค่ะ เจ็ดถ้วยบอกว่าชาววันเสาร์จะทำอะไรรีบทำนะคะ อย่าเป็นแค่คิดแค่วางแผนนะคะ ไม่ทำอะไรสักทีถ้วยแก้วแหวนเงินทองที่อยู่ตรงนี้ท่านก็ไม่สามารถคว้าได้เหมือนกัน ถ้าหากว่าท่านไม่ลงมือทำนะคะ ก็จะบอกว่าจะทำอะไรทำเลยทำได้แล้วก็ดีด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าท่านต้องทำอย่าแค่คิดนะคะ พลังงานใบต่อไปค่ะชาววันเสาร์เทวดาฟ้าดินจะจะบอกอะไรกับท่าน ขึ้นสิบเหรียญค่ะสิบเหรียญความเจริญรุ่งเรือง ความสุขความอบอุ่น ถ้ารวยเนี่ยรวยตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเลยนะคะ สิ่งที่ท่านทำไว้วันนี้นะคะ คือรากฐานที่มั่นคงให้กับลูกหลานในอนาคตนะคะ คือสิ่งที่จะทำให้ความสุขสมบูรณ์แก่วงตระกูล แก่ครอบครัว ถือว่าเป็นสิ่งดีค่ะ เป็นลาภก้อนใหญ่ด้วยนะคะ ชาววันเสาร์มีโชคมีลาภค่ะ อาจารย์จบการพยากรณ์แล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ